อย่างสมมติเวลาเราแบบไปถามแม่ชีแบบเรื่องส่วนตัวของเราอย่างเงี้ยค่ะ เราเหมือนแบบให้แม่ชีแบบ ช่วยเราอะไรเงี้ยท่านก็จะเปิดกรรมให้เราอะค่ะ
เพื่อเพื่ออะไร
ใช่ไหมคะ
เพื่ออะไรวะ
ช่วยแบบไหน ก็แบบ
เหมือนแบบจะสะเดาะเคราะห์อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่สะเดาะเพราะแบบที่แม่ชีเขาสปอนช่วยอะค่ะ
อ่าแบบวิธีทศพรนะครับปู่ดูกรรมเก่าดูอะไรแบบนี้นะน้องก็ถามว่าโยมก็โยมก็ถามว่าจริงไหมครับ เรื่องพวกนี้จริงไหมครับ
โอ้ยติดตัว มันติดตัว มันไปดูตามหนังสือ หนังสือก็แต่งขึ้นมาน่ะ อ่านหนังสือหนังสือนั่นน่ะ มันไม่ของจริงหรอก ของปลอม ของหลอกลวง มันหลอกลวงนะ ไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นไม่คือทำไมจึงว่า ดูกรรมของ จะมาสกเสาะสกเสาะ ตรงนั้นที่อยู่ทำไม เจอบ่ เป็นราชินี เป็นเศรษฐีกับเขา มันโกหกทั้งเพ หาเงินดูมอหาเงิน มันก็ดูมอน่ะ ตำราเขาเขียนไว้น่ะ เรื่องพรหมลิขิตนี่แหละ เขาเขียนหลาย พวกเขาหาเงินน่ะ เขียนหลอกลวงคนคนเชื่อคนโง่เชื่อ คนฉลาดก็ไม่เชื่อดอก มันแล้วแต่จะขอเอง กรรม กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกก็ไปตามกรรมได้ ทำกรรมดีก็ได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะ ทำมาเที่ยวไปตีหัวเขาดู ไปเขาตารางไง เข้าตาราง ไปโกหกเขาดู ก็ได้เสียเงิน ปากก็เหม็นนะ ปากก็เหม็น คนก็รังเกียจ อย่าไปเชื่อนะ มันหลอกลวง
แบบที่แม่ชีดูเนี่ย
มันไม่ใช่นาทีเลย
แม่ชีทศพรนะคะ
นะ
แม่ชีทศพรนะคะ
ไม่เลย
เป็น
กำลังดังครับปู่แม่ชีทศพรครับ
อ่า
มาจากไหนอ่ะ
ออกทีวีออกอะไรเยอะแยะ
เรื่องของตัวจะตัว
ปู่ก็รู้จัก ปู่ไม่รู้จักนะคือทศพร
มันโกหกดอกของมันนี่ว่าจะไปเชื่อ มันก็ดูมอ หมูเรามาเดาเดาไปนะ เดาไปเฉย มันใช่ความจริง
แต่บางครั้งเวลาฟังแม่ชีแล้วมันมันก็น่าเชื่อเหมือนกันนะคะเวลาอย่างที่แบบ เด็กบางคนอย่างเงี้ยค่ะหลวงปู่ ที่แบบเหมือนมีมีเด็กบางคนเนี้ยที่แบบจะเรียนหนังสือเราไม่รู้ว่าเขาอยากเรียนอะไรเลย เหมือนเขาสับสนอะไรเงี้ยแล้วพอแม่ชีแบบ เปิดกรรมให้ก็ประมาณว่าเป็นเพราะว่าเด็กคนเนี้ยเวลาเรียนหนังสือไม่ตั้งใจเรียนเลย ชอบลอกการบ้าน
เขาดูเนี่ยเขาดูลักษณะเฉยๆ จริตนะ จริตของคนมีเยอะ เชื่อยากนะ เขาดูจริตอ่านตามจริตได้ ไม่ต้องไปดูหรอก ไปดูนั่นนะ ดูจริต การนั่งการเดินการไปการมา เด็กคนนี้มันชอบเรียนหรือไม่ชอบเรียน ชอบยอ หรือมันชอบยอนี่นะ มันอยู่กับนี่ ถ้าว่าคนยอหลายมันก็เบื่อ เบื่อหน่าย ยอ บางคนเรียบร้อยบางคนก็เพิ่มพัน เดี๋ยว เขาดูลักษณะเขาดูลักษณะจริต จริตร้อยแปดนะ ด็อกเตอร์วิจิตรคุณวณิชนะ ท่านปาฐกถาเนี่ยจริต นี่นะ จริตของมนุษย์ มีทุกอย่าง การนั่งการเดินการยืนการพูดการคิด เข้าทำนี่นะไปดู ไปดูแล้วก็ ว่า ไปทายเราต้อง เด็กคนนี้จะต้องเรียนนั่นเรียนนี่ มันถูกต้องเป๊ะก็ พอถูกแล้วก็ว่าคิ้วมันก็ดี เขาเอาเงินให้ รางวัล ถ้าเปลี่ยนแบบนี้นะ ถ้าไปดู แม้แต่พระเจ้าก็ไม่ไม่มีนะ ไม่มีหรอก พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ ดูหมอดูเมียหรอก มีแต่เทศไป องค์นั้นจะ สำเร็จหรือไม่สำเร็จเข้าข่ายพระพุทธองค์เอง เข้าข่ายที่ของท่าน ท่านก็โปรดคนนั้น ไม่สำเร็จ คนนั้นเคยเคยทำบาปเก่า กรรมเก่าเหมือนกัน เคยทำมา รู้ได้ อาจจะรู้ได้มันไม่ยาก เอาคายมาก็ เอาคายว่ายกหูยกคายขึ้น ได้เป๊ะเลยก็ เขาเรียกว่าหมอดูหมอเดา หมอเอาพวกกินเนี่ย เป็นทุกอย่างนะ ทุกวันมันแพร่หลายให้กิน อยู่บนหลังหลังคน หากินอยู่บนหลังมนุษย์ มันเป็นเช่น อย่ามาเชื่อง่ายนะ ต้องไว้หูดูเห็นด้วยตา มันจะเสียคน เสียคนมันแก้ยาก มันมีหลายด้วยนะ มาจากเลยมันมาจากเขมร จากเขมรศรีสะเกษ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขาทำได้ อาตมาตั้งแต่เป็นเณรนะ เป็นพระหนุ่ม ปีสองพันห้าร้อย อาตมาให้เณร ปลุกดู เอาคาถาพระพุทธเจ้าเปิดโลก มาเสก เป่าให้ มันก็ดูนั่น รู้เลย ดูแล้วมัน ไม่แน่หรอกเป็นนั้นจัง บางทีโกหก ถ้าโกหกก็เกาะไปหัวเลย นี่ เราพิสูจน์แล้วโดน พิสูจน์มาแล้ว แต่แต่ถึงพุทธกาลมัน เขามาจากศรีสะเกษ มา ขอนแก่น มาทำกัน เรื่องพระเจ้าเปิดโลกนะมันมาเสีย ปิดตาปิดหูปิดตาเนี่ยเสียแล้ว รู้ รู้ว่าคนนั้นเด็กคนนี้ เรียนหนังสือดีไม่ดี นิสัยบ่ดีแบบไหนนั่งแบบไหน พูดแบบไหน ก็รู้แล้วก็ จำเอาตั้ง บางทีก็ถูกบางทีก็ผิด มันเป็นอนิจจังของไม่เที่ยงหรอก ของไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งไม่ไม่ทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวใช่ตนในเราจะโส
อ๋อไม่เป็นไรที่มันน้องคนนี้เป็นน้องแก้ว
มันตกไปพระไตรลักษณ์ แม่ชีเนี่ยมัน บวชศีลห้าก็ไม่ได้ศีลห้าไม่ได้นะ นุ่งขาวห่มขาวเฉยบางคน ศีลห้าก็ไม่สำรวม ศีลแปดก็ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ศีลหากิน โกหกก็กินเถอะ พอได้แล้วก็พอได้ดีแล้ว ดีเด่น เนี่ยอยู่ชัยภูมินะ ชัยภูมินะ เขามาทำนาดอก เขาเขาเอาเอาอาชีพนี้ เมียเป็นแม่ชีผัวเป็นพระ มากับมาลพบุรี ที่เขาขายปิ้งไก่นะ นั่นนะมีบาตรมีจีวรนี่นะ ให้เช่าได้เช่าได้นะ เช่าแล้วเวลาเสร็จก็ไปสิครับ ไปบ้านเอาเงินไปส่งบ้าน มันมีชัยภูมิ เขาจับได้ เป็นเกี่ยวกับบ้าน เวียนบาตรกับเวียนเทียน พาแท้แต่มีอยู่ พาแท้มาเวียนบาตรมันก็แถวไปกินเลย ได้แต่ได้แต่เต็มบาตรไปขายกัน แม่ชีก็ ในภาษากับพิมพ์ดีกาไปแจก ถ้าเกี่ยวกับเขียนดีกา ถ้าเขียนดีกาอะไรไป เอาเงินไปให้ลูก ไปจ้างเขาทำนา แต่ว่าสืบดูแล้วในมันนี่นะ อย่าไปเสียใจคางอย่าไปวางใจคนนะ มันจะจนตัวเองเนี่ย ตัวไปเชื่อง่ายมาไหน เชื่อง่ายเดี๋ยวน้ำตาไหล ลินเนี่ย เชื่อง่ายต้องดู มีตาต้องดูมีหูต้องฟัง มีปากต้องถาม อันนี้ คาถาของพระของเศรษฐี ของนักปราชญ์จำไว้นะ จำไว้ เพราะว่าโตมันสำรวมมากกันไปโค้งแล้วมันก็มี มันก็มี